ถึงตอนเราจะมาตอบคำถามแฟนคลับกันอีกรอบนะคะ พี่คะถ้าวันหนึ่งผัวพี่หนีไปมีผัวห่วย แล้วพี่จะทำยังไงคะ ถ้าวันหนึ่งผัวกูหนีไปมีผัวกูก็หาผัวใหม่ค่ะ
อะ
ฮะ
อะไรนะ
อ่าถ้าอีถ้าคุณถ้าคุณหนีไปมีผัวหาผัวใหม่ ถ้าเกิดเจนหนีไปมีผัวก็หาผัวใหม่ใช่ไหมถ้าเจนหนีไปมีผัวก็หาผัวใหม่เนาะ
ไม่ได้อีดอก
เมื่อก่อนน่ะนางเจนจะเป็นแบบว่า หนุ่มหล่อเลยนะคนหนึ่งสูงร้อยเก้าสิบสองที่แบบสาวๆเป็นหนุ่มหล่อที่สาวๆใฝ่ฝันมากแต่ทางทางเลิฟตอนที่เลิฟเจอเจนครั้งแรกโอ้คนเนี้ยรูปร่างดี แบบว่าแต่ก่อนนางชอบเข้าเอ่อฟิตเนสนางก็เลยมีรูปร่างที่ดีมี เหมือน เหมือนหุ่นหุ่นนายแบบอะค่ะตามที่เลิฟมองนางตอนนั้นอะคือเลิฟยังไม่คือยังไม่ถูกสเปค ก็คือจริงๆเลิฟชอบแบบว่าเอ่อเอ่อหนุ่มที่หน้าหวานๆหน่อยอะไรแบบนี้ที่แถบเอเชียก็เลยยังไม่ได้ถูกสเปคอะไรเท่าไหร่แต่นางอะก็คือมาตามแบบว่าอยู่ด้วยตลอดมาเป็นเพื่อนไปไหนก็ไปด้วยเอ่อ เอ่อทั้งวันเลยแล้วก็กว่าจะกลับบ้านก็ดึกอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มแบบสร้างความสัมพันธ์กันมา
ทีนี้มาถึงจุดที่ตัดสินใจ ร่วมใช้ชีวิตคู่กันได้ยังไงบ้างคะคุณเจนคุณเลิฟ
อืม จุดที่ตัดสินใจเริ่มใช้ชีวิตคู่ก็คือจริงๆแล้วอะ เราเราคิดว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดแล้วเราก็คุยกันอยู่ประมาณเอ่อปีหนึ่งก่อนที่จะมาเจอกันที่เมืองไทยอีกรอบหนึ่งแล้ว นางก็คืออกหักจากสาวเอเชียที่แต่แต่ไม่ใช่ประเทศไทยนะคือประเทศอื่น นางก็เลยแบบอุ๊ยหรือจะลองอีกสักครั้งหนึ่งไม่ลองก็ไม่รู้นางก็เลยแบบช่วงนั้นพอประเทศไทยเปิดเปิดให้เข้าประเทศนางก็บินมาแล้วก็มากักตัวที่โรงแรม Step Quarantine สิบสี่วันเราก็เริ่มแบบว่าลองคบกันดูลองอยู่ด้วยกันเราก็อยู่ด้วยกันประมาณที่ละสองเดือนกรุงเทพสองเดือนภูเก็ตแล้วก็หลายๆเอ่อ หลายๆแบบว่า จังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกเนี่ยมันจะมีวิดีโอที่นางอยู่ดีๆนางแต่งหน้าแล้วนางก็มาบอกเลยว่านางชอบ นางแต่งหน้าให้ตัวเองค่ะเพราะว่านางแต่งนางทำอาชีพเกี่ยวกับเอ่อ ช่างภาพแล้วถ่ายภาพขายประมาณนี้ค่ะ พอแล้วนางพอนางถ่ายภาพขายแล้ว นางก็เลยแบบว่าบางทีไม่มีนางแบบนางก็เลยแต่งหน้าตัวเองแล้วนางเอารูปมาโชว์คือสวยจริงๆตอนนั้นคือรูปนางสวยมากโอเคงั้นก็ลองดูนางก็แต่งของนางแล้วนางก็แล้วเราก็ทำวิดีโอแบบเนี้ยสองสามวิดีโอโดยที่เลิฟไม่รู้ว่านางอ่ะเป็นสาว จนมาหลังๆนางแอบถามว่า ถ้าวันหนึ่งเขาเป็นสาวเนี่ยจะทำยังไงเราก็คิดว่าเขาพูดเล่นอย่างเงี้ย จนมันมาครั้งหนึ่งที่คุยกันจริงจังเลยตอนนั้นก็คือไปอยู่ภูเก็ตก็คือนางบอกว่า จริงๆครอบครัวนางนางเป็นสาวนะนางอยากเป็นสาวตอนนั้นคือเราตกใจตกใจแล้วเราบอกเฮ้ยถ้าคุณอยากเป็นสาวแล้วคุณน่ะคือคำแรกเลยที่เริ่มถามนางอ่ะถ้านางอยากเป็นสาวอ่ะ นางอ่ะ จะแล้วเราแล้วความรักของเราจะเป็นยังไงตอนนั้นในใจของเลิฟเอาแล้ววะเอาอีกแล้วไปไม่รอดอีกแล้วอะไรเงี้ยเริ่มคิดตรงนี้เพราะว่ายังไงคนที่ ทุกคนต้องคิดอยู่จุดจุดแรกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดสามีเปลี่ยนเป็นสาวสามีจะต้องไปมีสามีใหม่ ทุกคนคิดอยู่แล้วเลิฟก็คิดแบบนั้นแต่เลิฟถามนางด้วยความมั่นใจว่านางจะไปมีสามีใหม่ไหมนางชอบผู้ชายไหมนางบอกนางไม่ชอบผู้ชายแต่ไม่ใช่นางไม่เคยลองนะนางเคยลองคบเอ่อผู้ชาย จะเป็นคนนี้น่าจะเป็นจากประเทศจีนเพื่อนนางนางบอกว่านางลองแล้วแต่นางไม่ได้ชอบผู้ชายนางก็พยายามค้นพบตัวเองไปตลอดนะยอมคบตั้งแต่ผู้ชายคบผู้หญิงคบมาหมดแล้วแต่ยังไงใจนางไม่เอาผู้ชายเลยยังไงนางก็ชอบผู้หญิงแต่นางก็อยากแต่งสวยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็โอเค คำพูดมีเหตุผล แล้วก็เลยถามนางต่อว่าแต่ประเทศไทยมันไม่เหมือนประเทศอื่นนะก็คือประเทศไทยจะแบบเปิดเปิดค่อนข้างเออกว้างทุกกฎหมาย แอล จี บี ที จะยังไม่มีแต่คือ แล้วเขาก็ประเทศไทยจะค่อนข้างแบบมีเยอะมากเอ่อผู้ชายชอบผู้ชายอะไรแบบนี้หรือจะเป็นสาวทอมมาชอบมาชอบเอ่อ กระเทยอะไรก็มีเลิฟก็เลยถามนางไปเรื่อยๆนางบอกว่าไม่หรอกเพราะว่านางอ่ะเป็นคนที่จริงจังกับความรักมาถึงจุดจุดนี้ ก็ภูมิใจระดับหนึ่งที่ ช่องของเราเป็นช่องออร์แกนิกที่แบบว่ามีคนติดตามไม่ใช่แง่ลบแต่แต่มันจะเป็นบวกคนเข้ามาชอบเราก็จะชอบแบบปลื้มเราชอบนิสัยเราจริงๆจะไม่มีคนที่เข้ามาคอยจิกคอยด่าหรือรบกวนเราในช่องอันนี้เราก็มีความปลื้มใจอยู่ส่วนส่วนหนึ่งที่หนึ่ง มีการช่วยรักษาเพราะว่านางเป็นโรคซึมเศร้า นางก็ได้จาก เอฟ ซี หรือ follow follower ทุกคนที่เข้ามาหานางแล้ว แล้วมาให้กำลังใจนางบางทีนางไลฟ์สดเขาก็พยายามคุยภาษาอังกฤษกับนางกัน มันก็เลยทำให้จุดๆเนี้ย เอฟ ซี หรือเอ่อผู้ติดตามทุกคนเข้ามาดูแล นางอยู่หนึ่งเรื่องคือไม่ให้นางเหงาเพราะว่านางอยู่กับเลิฟนางไม่มีเพื่อน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ